จะไปทำสนธิสัญญาใดๆใดๆนะฮะ
ค่ะ
กับต่างประเทศเนี่ย จะต้องเอากรอบ การเจรจามาให้ สภาตรวจสอบ นะครับ เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จก็ต้องกลับมาขออนุมัติสภา
ค่ะ
มันเป็นสองครั้งนึกออกไหมครับครั้งแรกเนี่ยตรวจสอบ
ค่ะ
ครั้งที่สองเนี่ย เมื่อ
ตรวจสอบเสร็จ
ไปเจรจาแล้วตกลงยังไม่ได้
ยังไม่ได้ ต้องมาให้สภารับรองก่อน
ต้องกลับมาให้สภารับรองเสียก่อน
ถึงจะไปเซ็นสัญญากับใครได้
ถึงจะไปเซ็นสัญญาได้
ค่ะ
ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ก็ประเทศอื่นเนี่ยเขาจบแล้วเขาจบแล้วเขาจะเข้าสภาหรือไม่เข้าสภาผมไม่ทราบวิธีการทำงานเขาแต่เมื่อไปร่วมเจรจากันเนี่ยเขาจบแล้วแต่เราต้องขอกลับมาเพราะนั้นถ้าทำเป็นทวิภาคี
เขาพร้อมกันมาหมดแล้วค่ะ
หรือหมายว่าสองประเทศ
ค่ะ
ก็ยังพอทนเอ๊ะกัมพูชาคุณรอเนี่ยนะฉันไปรอ
เดี๋ยวคุยในสภากันก่อน
ฉันเดี๋ยวคุยในสภากันอีกสักเดือนสองเดือนก่อนเพราะว่าไม่รู้จะบรรจุเข้าได้ในวาระวันไหนถ้าท่านประธานสภาท่านใจดีก็ได้เร็วหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าเกิดมีอะไรอยู่ยาวๆนี่ก็ต้องรอถ้าสมมุติเป็นพหุภาคี ไม่ต้องคุยเลยครับเพราะ 7-8 ประเทศเนี่ยเขาไม่รอเราหรอกครับ
ค่ะ
เขาจะไม่รอเราเขาเซ็นเลยครับ เราก็ตกรถไฟ
ค่ะ
นะฮะทีนี้ปัญหาก็คือว่าณวันนี้พอเราคิดตรงกันแล้วว่าจะต้องแก้ไขเราก็กำหนดว่าอะไรบ้างนะฮะที่จำเป็นที่จะต้อง
ค่ะ
เข้าก่อนเพื่อขอกรอบไอ้เข้าก่อนเพื่อขอกรอบเนี่ยความจริงเขารู้หมดแล้วนะครับเราคิดยังไงอะไรยังไงเนี่ยเขารู้แล้ว
ค่ะ
ต่างประเทศเขาคงไม่โง่ถึงขนาดไม่ฟังเราเวลาอภิปรายในสภานะฮะพอเราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับบางเรื่องเนี่ยไม่ต้องเข้า ให้เป็นดุลพินิจของรัฐบาล
ค่ะ
ผมคงไม่มีเวลาที่จะอธิบายรายละเอียดนะครับบางเรื่องเนี่ยเอาเข้าไปเจรจา
ค่ะ
นะฮะ ทีเดียวจบเลยแต่บางเรื่องก็ต้องทำสองครั้งไอ้เรื่องที่เป็นสาระสำคัญที่จะประกาศสงครามจะอะไรต่ออะไรเนี่ยยกตัวอย่างมันก็ต้องสองรอบนะครับเจรจารอบแรกแล้วก็มาขออนุมัติอีกทีหนึ่งเพราะนั้นมันจะมี3
ค่ะ ค่ะ
step มันก็เบากว่า ง่ายกว่านะฮะเพราะว่าเรามีส่วนหนึ่งที่จะให้เป็นสิ่งที่รัฐบาลเนี่ย นะครับ
ค่ะ
ตัดสินใจได้เลย
ค่ะ
ก็เป็นข้อคิดเห็นที่ตรงกันนะครับแต่ใจผมเนี่ยนะครับใจผมเนี่ยผมเรียนอย่างนี้ถ้ากฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับทั้งฉบับเนี่ยครับผมเคยอภิปรายในสภานะครับว่ามันอัปยศ
ค่ะ
นะฮะ ถ้ารัฐบาลใจกล้าจริงๆนะครับ291มาเลย แล้วอย่างที่ท่านหลายๆท่านบอกว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
ค่ะ
มันจะได้จบครับจะได้รู้ว่าพี่น้องประชาชนต้องการอะไร
ค่ะ
ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะวันนี้ก็ได้เห็นการทำหน้าที่กันในสภาของทั้งสสและสวเกี่ยวกับเรื่องการอภิปรายที่มาของสวยังมีอีกหลายด่านนะคะที่เราจะต้องเห็นการทำงานของสสและสวน่าจะเป็นเรื่องดีที่เราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเกี่ยวกับระบอบการเมืองในประเทศด้วยวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ ช่วงนี้กลับไปพบกับคุณณัฐฐาค่ะ